รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะครับ เป็นแบบหูหิ้วนะฮะตัวนี้พกพาสะดวกนะครับ ใช้ไฟได้ใช้ถ่านได้นะ ใช้ถ่าน สี่ ก้อนนะถ่านเบอร์ดีเบอร์ใหญ่สุดนะครับ เลข serial ยังอยู่นะฮะ ลังถ่านสะอาดเอี่ยมนะครับ ใช้งานได้ปกติทดสอบไปแล้วนะครับ ใช้ไฟได้นะ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเราเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลย มีสายไฟหัวกลมแถมให้ตรงรุ่นนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony นะครับ โมเดล ซี เอฟ เอ็ม สิบ นะครับ ใช้งานเต็มระบบเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะสายพานใหม่ทุกอย่างนะครับ ระบบเทประบบวิทยุวิทวิทยุถึงคลื่นร้อยแปดนะครับ เก้าสิบสอง หนึ่งสองสาม Channel นี้ถึง ร้อยแปด เอ เอ็ม ถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ เริ่มต้นเสียบสายไฟด้านหลัง เสียบไฟตรงได้เลยนะครับ หูฟังเซลล์ปกตินะฮะตัวนี้เป็น volume ตัวนี้ฟังก์ชัน ซ้ายสุดเทป กลาง เอฟ เอ็ม ขวาสุดจะเป็น เอ เอ็ม นะครับสถานะไฟติดครบนะ จูนคลื่นอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ ใช้ถ่านได้ด้วยนะครับ พกพาไปทุ่งไปนาสะดวกเลย ใช้ถ่านแค่สี่ก้อนนะครับ ฟังวิทยุรับคลื่นดีนะครับ โซนี่รับคลื่นดีทุกตัวนะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงกลางจะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ นี่ฮะ
ท่านผู้ฟังครับในขณะนี้
เดี๋ยวทดสอบอัดนะสามารถอัดจากวิทยุลงเทปได้นะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กด play บวก record นะครับ
พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
มีช่องไมค์ด้วยนะครับไมค์ในตัวนะสามารถอัดจากช่องไมค์ลงเทปได้เช่นกันนะครับ
พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์นะครับ
การอัดก็กด play บวก record เหมือนกันนะครับ
เพื่อที่จะ
เลื่อนมาซ้ายสุดจะเป็นเทปนะครับ แล้วก็ขวา
ปราสาท
อันนี้ที่อัดเมื่อกี้จากวิทยุนะครับ
พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์นะครับ
นะครับกรอก็ซ้ายขวาได้หมดนะครับ เดี๋ยวทดสอบอัดนะครับเดี๋ยวทดสอบฟังเทปเต็มๆนะครับ
明知道我不该爱你，偏偏又爱上了你，怪只怪我自己。回忆起当年的情景，只有我和你。啊啊！为何你狠下心把我抛弃？
โอเคนะครับจบตัวรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ